สัตว์จะมีเป็นร้อยตัว เธอจะให้เหลือ
ใช่เธอมีของเยอะมากทำไมไม่แบ่งมาบ้าง
ไม่
ฟังนะ
ฟังฟังก่อน
มีไก่อยู่สี่ตัวทั้งส่วน มีไก่อยู่ห้าสิบตัว
ฟังก่อน คือมีไก่ห้าสิบตัว แต่เหลือถั่วไว้ให้หกอัน ไก่มันจะกินอะไรเย็นเนี้ย
ไก่ไม่ได้ใช้ถั่ว
วัวกินถั่ว
ก็เป็นถูกถูก
แล้วเพื่อนจะกินอะไร
แต่แกมีอาหารวัวอยู่แล้วไงมอส
ยังไม่มีไหม ผลิตอาหารหมูอยู่
ฉันเห็นอยู่ฉันไม่ได้
ฉันผลิตอาหารหมูอยู่
อุ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะฉันไม่เล่นแล้วนะ
อืม
เพื่อนบ้านกันต้องแบ่งกันเขาบอก
ใครใครบอกแฟนๆมาเล่นเราก็มาเปย์หน่อยดี
เออ
คนแบบแกนนะ
มีอีกอะ
อันนี้แพงมากเลยอะ ดึงทิ้งให้หมด อันไหนไม่ดีอ่ะ
หัวนี้ดีมากเลยอะเออ
อุ้ยแบงค์ฉันได้อะไรไม่รู้ มีคนให้ของฉันมาหน้าบ้านเป็นเป็นกล่อง
ฉันเอง
ว้ายฉันได้เพชรสิบอัน
ฉันให้แก ฉันให้แกเมื่อกี้
ไม่จริง
เอ้า
ไม่ใช่ มันไม่สามารถให้กันได้
เอ้า ไม่บอก เลยไม่เค็ม
โป๊แรงมาก
เธอมีอันนี้ไหมอย่างละอันได้ตั้งร้อยสี่สิบแปดดาว
ไม่มีคุกกี้หมดแล้ว แกไปหมดแล้วจะเอาอะไรอีก
ช่วงนี้ชิน ตีกันเมื่อไหร่ก็ข้าม
แอปเปิลขายได้แพงปะมอส
แอปเปิลขายได้แพงมาก
ทำไมฉันขายได้แค่นี้เอง
ก็เจ็ดอันเอง
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ประมาณนั้นแหละ ฉันขอเก็บมะนาวก่อนนะ พอดีว่าเลมอนบ้านฉันมันเยอะมากเลย
เออ
เก็บเลมอนกัน โหยเก็บเลมอนทีนึงโหได้สิบแปดดาวเลยอะต่อลูกอะ โหแบงค์ฉันมีมะนาวอู้มะนาว ขายสิบลูกได้พันหนึ่งอะ อึ้งมากอะ
มีนมไหมขอนมสิบอัน
เอาไปแล้วไง
เอาไปเลยยังไม่ได้เอามาเลย
เอาไปแล้วเอานมไปแล้วสิบอัน จะมียี่สิบขายได้สิบอัน ฉันเหลืออีกสิบตอนเนี้ย เหลือไว้ให้แมวฉันเถอะ แมวฉันต้องกินนม
โอ้ยอยากได้แกะแล้วว่า ฉันอยากมีแกะแล้วว่ามด ช่วยหน่อยดี
โอ้ยแกะเหรอ บ้านฉันมีแล้วมีสามกรง
เขาบอกว่า Apple นั้น เป็น
ขอพายแครอท
สิบสี่ Pro Max ปะเผื่อมันขายได้แพง
<laughs> ขอแครอทหนึ่งชิ้นพายแครอทหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวนะ เธอเพิ่งเอาไปเองนะแครอท
ขอพายแครอท ฉันไปหาซื้อครีมก่อน
ขโมยแกได้ไหม
ครีมซื้อครีมอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ทันอีกอะเบื่อจริง ฉันเคยฉันเคยอยู่หน้าเนี้ยเธอ แล้วปล่อยให้เขาขายแล้วฉันแล้วเขาก็ขายฉันก็ซื้อหมดเลย
เงินมันก็เหลือแค่นั้นไง
ไม่ใช่ก็ซื้อที่เธอบอกให้ซื้ออะพวกน็อตพวกอะไรเงี้ย
เขาบอกดูรักกันดีนะคะ
แล้วเขาขายถูกมาก เธอไม่มีใครขายครีมเลยอะ
ครีมเป็นสิ่งทำยากเธอมันไม่มีใครขายกันแล้ววัตถุดิบส่วนมากใช้ครีม มันควรทำมาห้าสองเครื่องเนี่ยไอเนี้ย พูดเลย เครื่องเดียวมันไม่พอกินพอใช้หรอก
เธอมีแอปเปิลเยอะมากเลยปะ
ขายมาแล้วนี่กำลังออกดอก ขอให้มันออกดอกก่อนนะหนู
เธอเธอเธอดูนี้ให้หน่อยดิมันมันบอกขอความช่วยเหลือใช่ปะแบบเนี้ย อืม
ใช่ไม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 ่ใช่ช่วยเหลือ
แล้วฉันต้องช่วยยังไง อ้าว
ช่วยเหลือตรงตรงนี้ตรงป้ายตรงนี้ชื่อ
แล้วฉันต้องดูไง
นี่ไง นี่ ออกมาปุ๊บว่ามีอยู่ไหมไม่มีแล้ว นี่ตรงชื่อมันจะมีอยู่อ่ะสมมตินี่นี่มีนี่มี ปุ๊บ ออกมาไม่มีแล้ว
อ๋อมันจะต้องขึ้นข้างบนชื่อเหรอ
ใช่
ขายดีมากแอปเปิลสวนตามอส เขาบอก
ขายดีมากแอปเปิลปลอดสารพิษ แต่ว่าแต้มเขามีนิดหน่อย แต้มคั่วเล็กน้อย
ทำไมเยอะครับทำไมแอปเปิลต้องเหลืองด้วยอะ
แต้มคั่วสีแดง
ทำอะไรอ่ะ
จะทำให้ดูไงว่าขอเวลาคนขอความช่วยเหลือเป็นยังไงนี่เห็นไหม
อ่าอ่าแล้วไงต่อไหนตรงไหนอ๋อโอเคเห็นละ
ตรงชื่อ เธอไม่มี
เขาช่วยเขาขออะไรอ่ะ
เรือ มันจะเด้งเด้งอยู่ตรงนี้ เวลาเวลาเขาขอความช่วยเหลือมันจะเด้งเด้ง มันจะมีแค่ผัก มีแค่
อุ้ยฉันอยากมีผึ้งอ่ะ
เลิศนะ อุ้ยต้นอะไรอ่ะเธอส้มโอเหรอ
เออทั้งโอ
ต้นมะพร้าวสวยมาก
จริงเธอไม่เห็นมีบ้างเลยไม่สวยอ่ะ
ไว้ ยังเวลไม่สูงอ่ะ
อุ๊ยอันนี้เจ็ดสิบสองอันควรซื้อไว้ปะ ไม่ทันละ ไม่รู้
มอสมีชื่อสวนปะเขาบอกถาม
มี
ชื่อว่า
พานุวัฒน์
เบามาก
บอกแฟนๆมาเล่นเร็วล้อมาเปแบงกี้
เออ
อยากรวยเท่าตะมอนละตะมอนรวยเกิน
เขาถามว่าเวลไหนแล้ว
ผมหมอเวลสิบห้า
มอสอะ
หกสิบแปด
อุ๊ยฉันซื้อพายคาร์ลดิป้าสามร้อยสิบหกบาทสองอัน
แพงมากโห ทีชั้นสิบบาทบนตายห่า
ก็แกขายฉันแพง
สิบบาท สามร้อยคิดว่าจะซื้อละ
แกมีนมไหม
เพิ่งเอาไปเองบอกแกเพิ่งซื้อฉันไปสิบอัน เนี่ยฉันเหลือสิบสามอันเนี่ย
ทำไมไข่แกยังไม่ได้กับไข่ฉันได้สองรอบแล้วเนี่ย
ขายได้แล้วนี่ไงมียี่สิบอัน
อ๋อเหรอ
อืมได้แล้วเนี่ย เป็นสามสิบห้าแล้วเนี่ย มีสามสิบห้าอันแล้วตอนนี้
เธอมาขายฉันถูกๆให้คันไปขายแพงๆดิ
เอา แล้วฉันจะได้กำไรเหรอ
แล้วเธอจะเอากำไรไปทำอะไร
ไปสร้างบ้านไง ฉันก็มีบ้านมีสวนที่ต้องดูแลไง เอามาเอามาเอาขายไข่บาทเดียว
เว้ย ไปแล้ว
มอสทุกคนช่วย ดูถูกชื่อสวนแกมากเลย
ทำไม
ชื่อเบามากทุกคนผิดหวัง
ชื่อว่าอะไรนะ
ทุกคนผิดหวังพานุวัฒน์
อ๋อ ชื่อออมเหรอ
เนี่ย ประมาณห้าร้อยกว่าเมนต์อะ
โห
ชื่อเบามาก
คนดูสามคนห้าร้อยก็เป็นมาจากไหนปิดประตูเลยเธอ
ฉันเลื่อยไม้ก่อนอุ้ยสวยฉันเริ่มสวยแล้วอะ
ที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนไม่เป็นไม่รู้เปลี่ยนตรงไหน
ถ้าตั้งชื่อจะตั้งชื่อว่าอะไร
ส่วนลุงเด่น
โรงเรียน
ลุงเด่น
เออ ก็ได้อยู่
เปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนไม่เป็นจริงๆนะ พูดตรงนี้แหละ อุ้ยเปลี่ยนได้แล้ว
นึกว่าจะชื่อ ชื่อแบบเก้อเหงอเขาบอก ส่วนลุงมอส ทุกคนช่วยตั้งชื่อให้มอสหน่อย
ฉันตั้งแล้ว
สรุปชื่ออะไร
แบงค์ดูหน่อย
นี่ฉันกำลังจัดการ กับต้นไม้
อ๋อ อ๋อแกกดเข้าไปแกจะเห็น
อะไร
ชื่อฟาร์มมันชื่อว่ามอสหลงคันร้อง
คืออะไรอ่ะ คันร้องคืออะไร
คันร้องไง คันร้องน้ำไง
โอ้ย
เชยสุด
คือชาวสวนของแท้
ๆแล้วจะ มาแกรมเท่าฉันได้ยังไง
เขาบอกว่าชื่อสวนของยายหนูต้องติดแกรมเท่านั้น
อย่าคาดหวังเลยเพราะว่า มีเราอยู่สามอัน แล้วปีหนึ่งผลิตทีหนึ่ง รายฉันตะมอสผลิตทุกหนึ่งนาที คนเรามันเห็นไหมล่ะคนรวย
อยากสตรีมมิ่งเล่นเฮเดย์อ่ะแบงค์
คนรวยแล้วรวยเอาคนจนจนไม่หยุด
อืม
ก็ไม่รู้จักจะขยันทำงานเงินก็ไม่เก็บ
กี้เก็บอะไรไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่อยากจะพูดหรอก
นี่ไม่ซื้ออะไรเลยมีตังค์แค่หกพัน
ก็จน
มันเกิน
ก็หัดเตรียมตัวสักหน่อยไปจะซื้อของซื้ออะไรอ่ะ
เจอกันอีกอาทิตย์หนึ่ง
อัปเดตให้เขาฟังเลยนะว่ายังจนอยู่อ่ะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เขาบอกโหนกระต้องเข้าละ
โอ้ยไม่มีอะไรผลิตเสร็จสักอย่าง
ตาบอนในทุนเวอร์
อุ้ยอุ้ย ชอบเป็นแบบเนี้ยชอบไม่ทันอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมล่ะเอาอะไรก็ไม่ทันหมดสักอย่าง เวลายิ่งเวลสูงอ่ะ ยิ่งแบบหาซื้อของยาก
มือเธอไม่ทันเอง
มันซื้อยาก
อุ้ยนี่สองพันเจ็ดซื้อดีปะ
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยกดซื้อไม่ลงอ่ะ
เห็นไหมล่ะสองพันเจ็ด
ไม่กดซื้อไม่ลงมันสองพันเจ็ดเลยอ่ะมอสอะไรพวกเนี้ย
อันไหน ต้องซื้อต้องซื้อ
ก็เธอพูดเองให้ฉันเก็บตังค์
มาโดยคนนั้นถ้ามีเงินอ่ะ กดอย่างเดียวไม่ต้องคิด เพราะมันขายต่อได้
แล้วฉันจะมีเงินได้กี่โมง
มันขายขายต่อได้แล้วขายง่ายมากเธอปาปุ๊บหมดเลย
แล้วฉันจะมีเงินกี่โมงก่อน
ก็ต้องพยายามหนึ่งอะแบงค์ไปดูช้างดีกว่าโอ้ย
แกมีแอปเปิลอีกปะแอปเปิลแก
ไม่ก็
หมดยัง
บอกว่าขายให้หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่ฉันขอไปขายเองฉันจะอยากได้ตังค์ขายฉันบาทหนึ่งเร็วเราไปขายต่อ
ไม่เหลือแล้ว
ส่วนตั้งใหญ่ตั้งโตไม่เหลือได้ไงมีเป็นร้อยต้น
เก็บหมดแล้วมันออกดอกอยู่ลองก่อน
ฟังนะฉันปลูกมาเนี่ยเจ็ดชั่วโมงถึงจะเจ็ดชั่วโมงต้นฉันถึงจะขึ้น
มันออกดอกอยู
ไหนยังจะออก่ลูกอีกเพชรมีสองอันทำอะไรไม่ได้เลย
อยากเหมาแอปเปิลไปให้ลูกมากเขาบอกสงสาร
เธอมีขวานไหมฉันขอสองอัน
มี
สามอัน
อืมมันเพิ่มไปเรื่อยอะ
ข้าวโพดฉันเหลือศูนย์อันเลยฉันต้องไปปลูกหมดเลยอะ
ฉันจะเวลหกสิบเก้าแล้วอะแบงค์ถ้าฉันเวลเจ็ดสิบนี่ฉัน โอ้โห
นี่นะ
ฉันจะได้นี่แล้ว ฉันจะได้
เธอมีน้ำตาลทรายปะ
เครื่องเล่นต่อไป แกจะเอาอะไรนะ
ฉันอยากได้ข้าวโพด
ข้าวโพดเยอะมาก
ฉันอยากได้ข้าวโพดจำนวนเยอะ
แต่ว่าข้าวโพดเป็นแพงหนึ่งนะแบงค์
<laughs> แล้วฉันก็อยากได้น้ำตาลทรายแดง
โอ้ยมันต้องแสดงเหรอ มีไหมอะพอดีช่วงนี้ช่วงนี้ฉันผลิตลงเรืออยู่ไง พวกต่างชาติชอบมาซื้อของฉันของหมดหรอกเนี่ย
เขาบอก
ขอน้ำตาลทรายแดงได้ไหม
พ่อเศรษฐี
นะมาลงชุดดอก
ขอดูก่อนนี้มันมีไหม
มาลงชุดดอก
ว้ายศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นกำลังผลิตอยู่
แล้วแกไม่ได้ผลิตเลยแกผลิตแต่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ขายได้แพงกว่า เท่าหนึ่ง
แต่ฉันขอได้ไหม
ไม่มี มันไม่มีสักอันเลยเนี่ย มา
ข้าวโพดขายให้ได้แค่สิบอันเองเหรอ
กำลังปลูกอยู่อ่ะขายอีกก็ได้
เอามาเยอะๆเลยเธอปลูกแป๊บเดียวฉันมีแค่ห้าต้น
แล้วทำไมไม่แล้วทำไมไม่ปลูกเองอ่ะ
แล้วถ้าฉันปลูกหมดเลยทำไงอ่ะ
อืมเอาข้าวไปขายเขา
แปลงฉันมีอยู่แค่นิดเดียว
อันนี้หัวหอมนี่ขายได้แพง
อุ้ยเอามาเอามา
ขายไม่ได้
เออแต่ฉันน่าจะยังไม่ได้เพราะว่าเวลไม่ถึง
แกเออเวลไม่ถึงเวลต่ำ
งั้นเอาแอปเปิลมาแอปเปิลเยอะๆเดี๋ยวแอปเปิลไปขายแอปเปิลขายได้ดีมากเลยสามร้อยกว่าบาทเลย
อุ้ยอุ้ย น่า
แบงก์โกดังโกดังแกไม่เต็มเหรอ
ขอแอปเปิลได้ไหม ไม่มีของ
เอาเหรอ
ขายหมดมีอะไรก็ขายหมดใช่ไหมเดี๋ยวไหม
ฟังนะโกดังเต็มกี่โมงไม่มีของอะไรให้เต็ม
เธอมันจะเต็มได้ไง
หมอฉันรออยู่เนี่ยแอปเปิล
มีอะไรก็ขายจนหมด
ฉันจะเอาแอปเปิลไปขาย
ขนาดผักจะปลูกยังไม่มีเลย
ขายให้หน่อยบาทหนึ่ง
คนอะไรขายผักจะมีเดี๋ยวปลูก ไก่ไส้แบนตั้งแต่หมดแล้วไม่ได้กินข้าวเลย ไก่ว่าเนี่ยแบงค์แบนตั้งแต่
หมอ หมอฉันขอฉันขอสองอย่างฉันขอแอปเปิลแล้วก็ ขอไอ้ใบม่วงๆอ่ะคืออะไรก็ไม่รู้
ไม่ม่วงเลยอ่ะ
เธอกดเข้าไป
แกอันนี้อันนี้ได้ยัง
อะไร
บลูเบอร์รี่
โหอีกไกลเลย
เหรอ
แอปเปิลฉันต้องปลูกเจ็ดชั่วโมง <laughs> เจ็ดชั่วโมงแอปเปิลฉันจะมีชีวิตอ่ะ หมอฉันบอกฉันขอไอ้นี่
อะไร เก็บแอปเปิลให้อยู่เนี่ยเอาไหม
เอา
เดี๋ยวฮะ ได้เก็บแอปเปิลให้อยู่ เนี่ยมีอะไรให้หมดเลย
อุ้ยจะดีมาก แกไม่ได้ใช้ดิแอปเปิลอ่ะ
เขาบอกให้แบงค์เปลี่ยนเกมเถอะ
ดูแพ้ดูเป็นดูเป็นรองมากเลยอ่ะ
ตัวเองมาที่หลังผมเล่นมาสิบปีแล้วทุกคนเล่นมาตั้งแต่ป หก แล้วได้แค่เบลแค่เนี้ย เล่นมาตั้งแต่ป หกเล่นบ้างหยุดบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนรีบเล่นเดี๋ยวมีคนตามทัน โอ้ยเพิ่งเพิ่ง
เออเออเออขายให้หมดเลย เอามาขายฉันให้หมดเนี่ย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 อันเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อกี้
แกไม่ถึงหรอกเว้ยไม่ถึง
ถึงแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ไหนไปดูก่อน
มี ฉันปลูกได้ด้วย ฉันต้องกลับบ้านอีกเหรอ
โอ้มันก็ไม่ได้เดินสักหน่อย เนี่ยโอ้โหของตัวเองอ่ะดูดิ
มีอะไรอ่ะ
ปลูกด้วย
ปลูกอยู่แล้วก็เธอบอกให้ฉันปลูก ข้าวใช่ไหมฉันก็ปลูกข้าว
ข้าวมีร้อยอันแล้วนะแบงค์ขายบ้างเหอะ
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวเอาไปขายทีเดียว เนี่ย อันเนี้ยฉันไม่มีฉัน
แกขายหมด
ไม่ฉันปลูกแล้ว
ไม่จริง
มันนานจริงๆนี่ไง
แกขายหมด
นี่ไงมันชื่อว่าคลามใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบสามนี่ไง
กูจะบ้า
ดูมันคือคลาม ไม่เชื่ออีกอะ เธอดูฉันปลูกไปสองอันแล้วมันหมดเลยเนี่ยคลามเห็นไหม
คนบ้าอะไรมีอะไรขายไม่เหลือ
ฉันปลูก ฉัน ฉันจะไม่เล่นแล้วนะฉันจะวีน
แกเงินในบ้าน
แกเอาฟักทองมาให้ฉันให้หมด
เหนื่อยอ่ะ
จะบอกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยขายได้แพงมากเลยอะเธอเอาให้ฉันหน่อยดิอ้อยอะ อ้อยกับคลามเอาคลามแอปเปิลเอา
แกเอาหมดแล้วนะไม่เหลือฉันเหรอ
แอปเปิลเอามาให้หมดเลยเร็ว
เอาอย่างงี้งั้น ถั่วขายง่ายฉันขอปลูกถั่วให้หมดแล้วฉันจะให้แกหมดเลย
ได้
เนี่ยฉันปลูกถั่วให้หมดเลย
อาหารไก่มีไหม
ไม่ปลูกข้าวจริงเนี่ย
เนี่ยแล้วฉันไม่มีน้ำตาลทรายแล้วฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะมอส
เอาอาหารวัวไหมล่ะขายให้สิบอัน
อาหารวัวเหรอ
สิบบาท
อาหารวัวโอ้โหฉันมีเยอะอะฉันไม่เอาเออเอามาก็ได้แต่ไว้ขายต่อ
แต่ไม่ขายร้อยสี่สิบสี่บาทเลยนะ
เออเออเออเอาไว้ขายต่อเพราะว่าฉันต้องซื้อฟาร์มแกะ บาทหนึ่งก็ได้แหมกดสิบบาท
แบงค์แกเอาไปวางขายแล้วให้มอสมาซื้อ
อะ
เอาไปวางขายหน้าบ้านอะแล้วให้มอสมาซื้อ
เออมอซื้อฉันเออ
เพิ่มกำไร ใช่
แล้วแกขายวัวมาแล้วขายราคาเต็มมา
ดี ขายอะไร
ขายอาหารวัวราคาเต็มมา
วัว
ฉันต้องทำไง
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันขายให้อีก
แอปเปิลน่ะแอปเปิลน่ะ
ขายให้หมดอ่ะหนึ่งบาทซื้อไปเร็ว
แอปเปิลน่ะ
ๆอ่ะฉันขายนี้ให้บาทหนึ่ง
อืม
ขายนี้ให้บาทหนึ่ง
อืม
เอาไป ไปบ้าน
บัวแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยต้องการ แอปเปิลกับคราม
อืม ไปไปขายไม้ให้ฉัน
แอปเปิลอีกแอปเปิลอีกอันนึงอีก้สิบอัน
โอ ย
ก็แกบอกแกให้หมดเลยแหม
อ่ะ
โกหกคืนอ่ะ
ไปขายไม้กับน็อตใหญ่ให้ฉันเดี๋ยวนี้แล้วในราคาเต็ม
ใช้ขายคนอื่นได้ปะ
แล้วจะเข้าบ้านออกบ้านฉันทำไม
เออ
ไม่ได้ไม่งั้นฉันจะไม่มีขายให้แกอีกรอบหนึ่งแล้วไม่มี
อันนึงนึงขออันนึง อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้คือฉันฟอกเงินให้แกอยู่
อุ้ยเลิศอ่ะฉันชอบแบบนี้มาก น็อตเหรอเมื่อกี้แกซื้ออะไรมาให้
ใช่สิบสิบตัว สิบตัว
ใช้เปล่าฉันมีอยู่แล้วเปล่า
อืมเห็นไหมล่ะไม่ต้องกดไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดนี้ไม่ต้องกดนี้
สองเจ็ด วางขายไง
เออแล้วก็ไม้อันนั้น
ไม้กี่อัน
สิบอัน เออนั่นแหละ
อุ้ยฉันรวยเลยอ่ะ อุ้ยเก่งที่สุดเลย
อุ้ย มีเท่าไหร่นะเจ็ดปะ
จะโดน TikTok แบนไหมเนี่ย มอสพูดคำว่าฟอกเงินเนี่ย
ให้พูดตะกี้อีกรอบหนึ่ง
อุ้ยเขาบอกว่า earn coin ห้า coin ได้ได้ดาวเลย
อุ้ยแกต้องไปกดที่บ้านนี่นี่
ทำไงทำไงทำอะไร
นี่แกรับรางวัลเร็ว
รางวัล
ได้ไปสองเพจ
แฟนคลับบอกอยาก add เพื่อนค่ะ add ไงอ่ะ
เข้ามาเลย หมอขายให้ฉันอีกบาทหนึ่งฉันขออีกหมื่นหนึ่ง
โอ้
ฉันขออีกสองหมื่น
โห เลิศ
ขออีกสองหมื่น <laughs> เนี่ยพอกันฉันขอสักสามหมื่นนะ
อ่ะเดี๋ยวพูดง่ายจังกับพวกเนี่ยฟอกกัน
<laughs> เธอขอสามหมื่น อันนี้อันนี้ฉันไม่ได้ฉันไม่มีฉันได้แค่น็อต
อ่ะ อ่ะ มามามา
ไปสิ
เร็วๆฉันขายให้บาทเดียว
ฉันรออยู่เนี่ย
ฉันขายน็อตให้ สามสิบตัวแล้วกันอ่ะ
เธอลองเอารหัสให้แฟนคลับสิฉันว่าเธอโดนเปย์แน่เลยแบงค์ อะดิ
เห็นไหมขายไปแล้ว
อืม
ขายไปสามสิบอันเหมือนกัน
อุ้ยลงนาเต็มฉันต้องขายคืนก่อน
เห็นไหมล่ะ
ไปไปเร็ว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 เดี๋ยวคนจะมา ซื้อ บาทเดียวเองแบงกี้มันมีกลับบ้านเร็ว
ว้าย กลับยังไงอะ
เร็วเร็วขายขายมา
เครียดว่ะ
ขายมาขายมาสามสิบตัว
ทำอะไรทำอะไร
เออนั่นอีกอีกอีก
ไม้ไม้ของฉันนะ แค่นี้เหรอ
ไปซื้อของฉันไปบ้านฉัน
บ้านบ้านเธอบ้านเธอ
ไปเร็ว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 
ไม่น่ามีใครมาบ้านเธอหรอก
มีคนมาส่องตลอดเวลา กลับบ้านสิกลับบ้านกลับบ้านตัวเองกลับบ้านตัวเอง
โอ้ยทำให้ตกใจทำไมเนี่ย เธอแผ่นไม้ของฉันนั้นเนี่ย
นี่ไงแกก็มาซื้อคืนของตัวเองไง ว้ายมีคนซื้อไปแล้ว
ฉันเป็นคนฉันเป็นคนซื้อ
อ่ะไปดูแกไม่ได้เป็นคนซื้อ แกไม่ได้เป็นคนซื้อคนอื่นซื้อบาทเดียวสิบอัน เออแกซื้อจริง
Isbanky ซื้อโอ้ยพูดอะไรไปเรื่อย ฉันเป็นคนกดเมื่อกี้
ก็
เดี๋ยวขายมาอีก
เฮ้ยพอแล้ว
อีกอีกทีนึง ก็แกบอกให้ฉันสามหมื่น
ครบแล้วนะเงินฉันหายไปหมื่นสองหมื่นแล้วเนี่ย
โหก็ยังมีอยู่อีกตั้งเยอะเร็วฉันจะเอามาซื้อคอกแกะ
โอ้ ยโคตรแก่ห้าร้อย
ไม่มันต้องซื้อแกะแกะตัวละพันกว่าบาท
ห้าร้อย
ตัวละพันกว่าบาท จริงๆไม่ให้ฉันตกแต่งของอะไรเลยเหรอโอ้โหชวนฉันมาได้นะเนี่ย เร็ว
ไม่มีการพยายามของตัวเองเลยหน่อย
ฟอกให้หน่อยอ่ะอันนี้อันมีอะไรได้แพงกว่านี้ปะ
อันนี้แพงสุดแล้ว สองพันเจ็ดมาซื้อ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แบงค์แกหมดแกหมดแล้วแกหมดสิทธิ์ได้แค่นี้
งั้นแกก็ยกเลิกขายดิ
ยกเลิกไม่ได้
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
คนอื่นจะมาซื้อของฉันแล้วเฮ้ย กูจะบ้าตายรายวัน
มันเครียดเลยเหรอ
ฉันขายไปสองพันเจ็ดอะ
พี่แบงค์มิดมากมิจฉาชีพ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉัน
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจำกัดรายวันหนึ่งวันมันขายมันซื้อขายได้แค่สิบชิ้น
ดูอีกที ไม่สามารถ
มันมันอัปเดตได้แค่แปดสิบชิ้น
ซื้อได้แค่แปดสิบเด้อเขาบอก
ก็แกก็ยกเลิกดิ
รับ รับได้แค่วันละแปดสิบเก้าชิ้น
ใช่ เธอครบแล้วมันมันกันฟอกเงิน
มันรู้ไงจะมี
ใช่เดี๋ยวขอเอาของเธอมาซื้อเร็ว
ไม่เล่นแล้ว
เอาเข้ามาเร็วหมอจะได้มีของเร็ว
เราเงิน ฉันจะไม่มีเหลือของ ฟอกเงินให้แบงค์แล้วเนี่ย มีโทรศัพท์อีกเครื่องไหม
แกมี
reset ไปแล้ว
ก็ต้องสมัครใหม่อยู่ดี
มาจะโหลดใหม่มามันก็เป็นอีก account มันก็เป็น account เดิม มีใครมีใครมีเฮเดไหม
ก็บอกอยู่ว่าให้เอาแอคเขาให้อะไรไอดี เขารอเปย์อยู่เนี่ย
จริงเหรอรอปีเหรอ
อ๋อ
มันเปย์ไม่ได
เอ้อก็เปย์ไง
เขารอไปเล่นด้วยเขารอไปเล่นด้วย
แล้วไหนบอกจะซื้อขวเอาขวานให้ฉันไม่เห็นเอาเลยเนี่ย
ไม่ได้แล้วหมดแล้วเต็มแล้ว
อ๋อ
มันได้แค่แปดสิบเก้าชิ้น
แล้วแกเข้ามาช่วยหรือได้ฉันได้อีกบ้าง
ไม่ได้แล้ว พวกที่ฟอกเงินอ่ะ พี่ขวัญ
อะไร
เธอเอาเฮเดเธอเข้ามามีไหม
ไม่มีลบไปแล้ว
โหลดมาใหม่ เร็วๆเธอซื้อแอดมาปิดไลฟ์ไปก่อน
โอ๊ย เดี๋ยวมาใหม่นะทุกคน
ปิดไลฟ์ไปก่อน